สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวด่วนจะมาแจ้งให้เพื่อนๆชาว eBay ทราบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องด่วนตอนนี้เลยที่เป็นประเด็นมากก็คือ การที่สินค้าโดนลบร้านโดนปิดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยผมอยากจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวผมนิดนึง ไม่ได้อยากจะโชว์นะครับ แต่กลัวบางคนไม่ เข้าใจว่ามันมีปัญหาจริงเหรอ น่ากลัวขนาดนั้นเชียวนะครับ คือตอนนี้ผมขายอยู่นะครับ ยังขายอยู่นะปัจจุบันนะตอนนี้เลยมีออเดอร์อยู่จริงๆนะครับ รอเตรียมจัดส่ง ผมมีทั้งหมด3 Account นะครับ เป็น Top Rate มีอันนี้จริงๆก็เป็น Top Rate แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็น Power Seller ส่วนอันนี้ Account หลักผมนะครับ ก็คือมี feedback อยู่พอสมควรขายมานานนะครับ ยอดผมมีนะครับ ตอนนี้คือได้ข่าวมาชัดเจนแล้วว่า เราต้องหยุดขาย นะครับ ส่วนวิธีทำให้สินค้าเราไม่โดนลบ คือเราจะต้องเปลี่ยนการจัดส่ง ให้เป็นรูปแบบส่งด่วนพิเศษทั้งหมดนะครับ เพื่อให้รอดจาก ตอนนี้นะครับ ที่หลายคนร้านโดนปิด seller limit โดนลดจนเหลือศูนย์เนี่ย เพราะว่าสินค้าโดนลบนะครับ พอโดนลบมากๆ มันก็เคยกลายเป็นโดน limit นะครับ แล้วก็โดนปิด Account ไปได้เลย ถ้าใครสินค้าเยอะ ดังนั้นนะครับ อันนี้สำคัญเลยผมเลยอยากจะมาเตือน อยากจะมาให้เพื่อนๆเราเนี่ย ทำตามนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยมันไม่มีโอกาสแล้ว นะครับ ไม่ได้เรื่องโกหกเลย ลองไปดูในกลุ่มได้นะครับ โดนไปแล้วหลายคน คือเริ่มทำกันเลย ถ้าใครที่เห็นแล้วตอนนี้ ประเด็นหลักเลยที่เราต้องทำกันก็คือเปลี่ยนการขนส่งสินค้าทุกชิ้นที่เราขายนะครับ ให้เป็นส่งด่วนพิเศษทั้งหมดไม่มีส่งแบบอื่นนะครับ เข้าใจเนาะคือเพราะตอนนี้ เกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยอเมริกาโดนหนักนะครับโควิดเขาเลยอยากจะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันส่งเป็นด่วนให้ถึงให้ได้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่เฉพาะอเมริกานะครับเขารวมทุกที่ไปเลย ดังนั้นเราควรทำเพื่อความปลอดภัยนะครับ วิธีทำให้เราเข้าไปที่ listing แล้วก็เลือก active listing ของผมเนี่ยผมลบไปบางส่วนและไอ้บางส่วนที่แบบขายไว้เล่นๆนะครับ ผมลบจนเหลือ 136 เลือกสินค้านะครับ กดตรงนี้ได้เลยเลือกสินค้า ตรงนี้แล้วก็ edit นะครับ ปรับสินค้าทั้งหมด ถ้าใครมีเกิน 1 หน้าให้เลือก edit all ตรงนี้จะเป็นจำนวน listing ที่คุณมีทั้งหมด ใครมี 1,000 ตรงนี้ก็จะเป็น edit all 1,000 listing ให้เรากด edit ทั้งหมด นะครับ แล้วก็ให้โปรแกรมตรงนี้มันประมวลผลข้อมูลรวมขึ้นมาให้เรา เพื่อที่เราจะแก้ไข อย่างที่บอกก็คือเราจะแก้การจัดส่งและสต็อกสินค้านะครับสองอย่าง ก็ให้เราเลือกทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ ทุกชิ้นนะครับ ตรงนี้จะบอกจำนวนไว้ว่าเรามีสินค้าเลือกอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้น เราไปที่ edit field สิ่งที่เราต้องทำก็คือ shipping policy นะครับ shipping อันนี้มันเป็น shipping policy นะครับร้านผม มันจะมี 2 แบบการส่งเนี่ย บางคนใช้ business policy กับบางคนใช้แบบธรรมดานะครับอ่ะไม่พูดให้เยอะนะครับ ก็เข้าขั้นตอนวิธีทำเลย ใครที่เป็น business policy ขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เลือก shipping policy ให้สร้างใหม่นะครับ ใครที่หน้าไม่เป็นแบบนี้ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวจะถัดไปนะครับ อันนี้ให้เราเลือก create policy ใหม่ตรงนี้นะครับ ชื่อ policy ก็ตั้งได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร expedited shipping จริงๆก็ตั้งให้รู้ก็พอนะครับ ค่าวิธีจัดส่ง ตรงนี้ให้เราเลือกมาด้านล่างนะครับ จะมี expedite ก็เลือกที่เป็น from outside นะครับ expedite shipping from outside เพราะเราส่งมาจากนอกอเมริกา ค่าจัดส่งอาจจะตั้งไปสัก 99 เหรียญก็ได้นะครับ handling time ก็ 1 business day มาตรฐานไป flat same cost to all buyer ก็คือเราก็จัดส่งนะครับ แล้วก็ให้เลือกไปเลย worldwide แล้วก็ service ให้เราใช้เป็น expedite shipping นะครับ expedite international shipping ตัวนี้ ค่าจัดส่งก็ใส่ไปเยอะๆไปเลยครับ แล้วก็ save save and close แล้วก็เช็คดูนะครับ อันนี้ที่เราเพิ่งสร้างถูกต้องแล้วก็ save ตรงนี้รอระบบตั้งค่า ตรงนี้หลังจากเราเปลี่ยนการจัดส่งเสร็จ เพื่อความปลอดภัยและไม่มีปัญหาตามมานะครับ ไปตั้งสต็อกสินค้าให้เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับทำสองอย่างนี้ ถ้ามันปัญหาเนี้ยมันผ่านไป เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เรื่องจำนวนตรงนี้ก็ไปที่ price quantity ก็คือเราจะทำตรงนี้แล้วก็จบเลยนะครับ quantity change to ใส่ไป0ทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้อย่าไปห่วงเรื่องจะขายได้จะขายไม่ได้เลยนะครับ คือถ้ามันโดน listing คุณจะโดนกวาดลงออกทั้งหมด แล้วพอโดนกวาดโดนลบเนี่ย account คุณจะโดนตามไปด้วยก็คือแบบโดนลบสินค้าเยอะ ก็จะโดนลงโทษตามไปด้วยก็คือแบบลด limit หรือปิด Account ไปเลยนะครับ ซึ่ง คือถ้าใครโดนเนี่ยผมว่าคงเลิกอ่ะ เพราะอย่าง Account กว่าเราจะสร้างกันมาได้สัก100 feedback เนี่ย เป็นเดือนเป็นปี นะครับ ถึงตรงนี้เราก็ submit change นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ submit อีกที หลังจากใครทำเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมไปเช็คด้วยว่ามันเรียบร้อยจริงหรือเปล่า นะครับ shipping เป็น expedite หรือยัง สินค้าในสต็อกเป็นศูนย์หรือยังนะครับสองอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูว่าวิธีตรวจ มันทำยังไงนะเผื่อบางคนมือใหม่จริงๆ แต่ก็ ต้องทำ นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าตอนนี้ปิดร้านไปแล้ว ก็ปล่อยไปเลย อาจจะปิดร้านไปแล้ว vacation กลับมาอีกทีของโดนกวาดหมด เพราะว่า vacation เนี่ย มันไม่ใช่เป็นการลบของเลยนะครับ ไม่ได้ปิดของ vacation ของมองเห็นได้ปกติ ระบบก็มองเห็นปกตินะครับอ่ะถึงตรงนี้ผมลองกดเข้าไปดูสินค้า ถ้าทำถูกเนี่ยอย่างนี้ค่าส่งจะต้องเป็นแบบนี้เลย 99 เหรียญนะครับ สต็อกไม่มี โอเคนะครับ อันนี้ก็คือถ้าใครเรียบร้อยแล้วก็จบ คราวนี้ผมจะมาดูให้ดูอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Business Policy นะครับ ก็คือเราไปที่ Listing Active Listing เหมือนเดิม แล้วก็เลือกสินค้าทั้งหมดนะครับ กดที่ Select Edit ขั้นตอนนี้ Edit All เลือกทั้งหมดในร้านนะครับ ทั้งหมด ทุกชิ้น ถ้ามีชิ้นหรือบางชิ้นคุณกะเผื่อขาย นะครับ ก็ อาจจะโดนลบ แต่ถ้าของไม่โดนลบเยอะ คุณก็อาจจะไม่ถึงขั้นโดนลดลิมิตหรือปิดร้าน ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราเลือก อย่าลืมเลือกนะครับ ตรงนี้ select ทุกสินค้าของเรา แล้วก็เลือกไปตรงนี้ บางคนขายไซส์ต่างๆ มันจะมี domestic กับ international ตรงนี้นะครับ ก็เลือก domestic ก่อน ก็เลือก change to เลือก service ตรงนี้ อันนี้ไซส์ออสเตรเลียนะครับ ก็เลือกไปด้านล่างๆ expedite นะครับ from outside อะไรก็แล้วแต่ไซส์ตามไซส์เรานะครับ from outside ตัวนี้ expedite delivery from outside shipping ก็ใส่ไปนะครับ 99 ไปเลยก็ได้ 2,000 มันไม่มีใครซื้อแน่ นะครับ อันนี้คือเราทำ domestic คือกรณีคนซื้อ แล้วส่งไปในออสเตรเลีย นะครับ มันจะมีอีกแบบหนึ่ง international ก็คือส่งไปที่อื่นๆ นอกจากออสเตรเลีย ตะกี้เราทำ domestic เราก็ต้องทำ international ต่อนะครับทำคล้ายกันนะครับ flat same cost to all buyer แล้วก็เลือกตัวเลือก Post to อันนี้เลือกไป worldwide ได้เลยนะครับ เพราะเราไม่คิดจะส่งจริงอยู่แล้ว ส่วนการจัดส่งตรงนี้ดูดีๆนิดนึงนะครับ ให้เลือกเป็นพวก International Express ที่วันมัน 1-5 วันนะครับ สังเกตเอานิดนึงก็แล้วกัน บางไซต์จะใช้คำว่า Expedite บางไซต์ใช้คำว่า Express นะครับ ดูตรงจำนวนวันนะครับ 1-5 1-2 อะไรพวกนี้ แล้วก็ตั้งค่าจัดส่งไว้กันพลาด เผื่อบางทีเราลืมอะไรต่างๆนะครับ ก็ตั้งค่าจัดส่งไว้กันพลาด คืออย่างที่บอกช่วงนี้งดขายนะครับ การรักษา Account ไว้ก่อน เพราะเชื่อว่า Account มันมีค่านะครับ ใครที่ขายมาระยะหนึ่งแล้วจะรู้ว่าการทำ Account ขึ้นมามันยากนะครับ Edit Field เราทำแล้วนะครับ Domestic International ต่อไปก็คือปรับจำนวนสินค้านะครับ ก็จะมาตรง Price and Quantity Quantity ก็คือจำนวนนะครับ Change to ปรับ0ให้หมด ก็ขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมปรับให้เป็นส่งด่วนพิเศษทั้ง Domestic International แล้วก็ปรับสต็อกสินค้าให้เป็น0นะครับ ส่วนใครที่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนั้นเชียวเหรอ ก็ลองดูเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ หลายคนมันไปแล้วนะครับ การที่มันโดนลบหรือโดนโทษไปแล้วเนี่ย มันจะยุ่งยากมากนะครับ และเท่าที่ฟังมาคือมันไปเลยนะครับ ใครที่เห็นแล้ว แล้วคิดว่ามีประโยชน์ มีเพื่อนที่รู้จักขายใน eBay อยู่ก็ช่วยแนะนำก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือเราก็ทำเพราะว่าเราได้ข่าวมา เป็นข่าวที่ชัดเจนนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้ เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ